ถ้าอยากจะ thank you teacher ใครสักคนนะคะ ก็อยาก thank you teacher คุณ CherprangAreekul นะคะ เขาคือคนที่ทำให้เราอยากเข้ามาเป็น BNK ด้วยทำให้หนูเติบโตมาเป็นครูในทุกวันนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่เฌอนะคะ ที่เป็นคุณครูที่น่ารักทั้งพี่ที่แสนดีที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็เป็นทั้งคุณชิไฮนินที่ทรงงานหนักด้วยนะคะ ก็ยังไงก็รักพี่เฌอสุดๆเลย ขอบคุณค่ะ
ถ้าชีวิตเราจะดีขึ้น หนูต้องได้เป็นหมอ
แม่ วันนี้หนูแจกใบปลิวมาได้ตั้ง150แน่หนูก็เลยไปซื้อยาแก้ไอมาให้แม่ อย่าลืมกินล่ะ หนูทำงานหาเงินเองตั้งแต่ม.ต้น เพื่อที่จะได้มีโอกาสเรียนเหมือนเพื่อนคนอื่น ถ้าเกรดเฉลี่ยหนูเป็นแบบนี้นะ หนูต้องสอบเข้าแพทย์ได้แน่ๆเลย
Thank You Teacher พร้อมให้ดูแล้ววันนี้ ดูฟรีครบทุกตอนที่เดียวที่ True ID ดูเลย